เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการรำหรือว่าการร้อง สุดยอดของพระเอกลิเกในยุคนี้ สำหรับแฟนคลับนะครับที่ต้องการ โฟโต้บุ๊กนะครับของพระเอกศรราม นี่ครับ ติดต่อพระเอกของเราได้เลยครับด้านหลังเวที ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับ กราบขอบคุณพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสิงห์ทองพร้อมด้วยคณะกรรมการที่เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงนะครับ และกราบขอบคุณนะครับคณะกรรมการ วัดปากคลองครับสิบสองตุลาหกสองครับ พบกับทีมงานศรรามน้ำเพชร และวันเกิดของศรรามครับสิบเก้าธันวา วัดไผ่แตงครับพี่น้อง ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจด้วยครับสิบเก้าธันวาวันเกิดพระเอกของเรา
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
น้อมกายถวายพระพรเอ่ยพระมารดา ผู้เลิศล้ำงามสง่า เอ่ย บารมีพระนางน้อยสร้อยมัน เอ่ย มานตามที หมู่อมาตย์ราชมนตรี เอ่
พบกับน้องเบลครับ
ย เสนีนา
และก็น้องเต๋าครับ
เจ้ากบและเจ้าไก่ อะไรเนี่ยเออ ได้เยืองยา